คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกเขาครามนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆน้ำตกของจังหวัดพัทลุงที่มีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจ น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตของเทือกเขาบรรทัด ซึ่ง เทือกเขาแห่งนี้เนี่ย เป็นเทือกเขาที่มีแนวยาว กั้นกลางระหว่างจังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง แล้วก็จังหวัดสตูล เมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ มีผู้คนจาก หลากหลาย สารทิศมาพักผ่อนหย่อนใจมาลงเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยเป็นน้ำตกที่แบบ ไม่ได้ขึ้นชื่อมากนัก แต่คน ที่มา กลับไปแล้วบอกต่อว่ามันสุดยอด หนึ่ง น้ำยังใสอยู่ ไหลเย็นเห็นตัวปลา ถึงแม้ว่าคนจะทยอยเข้ามาจากหลากหลายพื้นที่ แต่ไม่ได้พลุกพล่านมากมายนัก สงบเงียบนะครับ วันนี้ในช่วงอบจ.พาตาลุย คุณผู้ชมต้องติดตามไม่จบนะครับ
น้ำตกเขาครามอยู่ในท้องที่หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ เจ็ด กิโลเมตร โดยน้ำตกเกิดจากเทือกเขาบรรทัดมีกระแสน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี นำความชุ่มชื้นแผ่ปกคลุมหลายท้องที่ของจังหวัดพัทลุง สภาพทั่วไปมีแอ่งน้ำน้อยใหญ่เหมาะแก่การลงเล่นน้ำ เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาหวด ซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นที่อาศัยอยู่ทั่วตลอดลำน้ำ มีพันไม้นานาชนิดสร้างความชุ่มชื้น บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ น้ำตกเขาครามมีทั้งหมด เก้า ชั้นนะครับ สูงราว เจ็ดร้อย เมตร หน้าผาสวยงาม ผาลานหินเนี่ย ลานกว้างขวาง
คุณผู้ชมครับ เห็นป้ายนั้นหรือเปล่า เขาเขียนว่าโหมปลาหวดน้ำตกเขาคราม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางก็คือโอ้โหปลาหวด ที่เขียนไว้แบบนี้ก็ เป็นการบ่งบอกว่า น้ำตกแห่งนี้เนี่ย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาหวดที่เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับ น้ำตกชั้นแรก คุณจอดรถ เดินขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็น ปลาหวดตัวเล็กตัวน้อยว่ายน้ำเต็มไปหมดนะครับนักท่องเที่ยว ใครที่มาลงเล่นน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะ ว่ายน้ำแล้วก็เล่นกับมันได้
ละอองน้ำตกเนี่ยเย็นฉ่ำสายน้ำที่ใสทำให้สบายบวกกับความสงบ ที่นี่จึงเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ไม่ชอบความพลุกพล่านจากผู้คน มาเที่ยวที่นี่จะได้อารมณ์แบบส่วนตัวส่วนตัว มองไปทางไหนก็สดชื่น สงบสะอาดสบายตา
นั่นไงครับคุณผู้ชม ชั้นสูงสุดที่เป็นไฮไลท์ของน้ำตกแห่งนี้ที่เชื่อเหลือเกินว่า หลายๆคนที่เป็นคนพัทลุงเองเนี่ยก็คงจะไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นชั้นที่เรียกได้ว่าสูงที่สุด ที่ผมเคยไปมานะแต่ว่าข้างบนเนี่ยที่สูงแล้วก็ใหญ่กว่านี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแล้วก็ต้อง adventure นะฮะ วันนี้ร่างกายแข็งแรงอยากที่จะไปให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นตามผมมาเลยครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด น้ำตกเขาคราม สถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงมีความธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทลุง ขับรถมาทางถนนเพชรเกษม ขาไปตรังถึงแยกต้นไทรเลี้ยวซ้ายไปอีก เจ็ด กิโลเมตร ก็จะถึงน้ำตกนะครับ ที่สำคัญมีป้ายบอกตลอดเส้นทาง ไม่หลงอย่างแน่นอน
ถึงแล้วนะครับน้ำตกเขาครามนู่นไง สวยมากนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนตามมา เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมน้ำตกเขาครามซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงภาพบรรยากาศที่ผมนำมาให้ดูนี่สวยงามมากแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องมาเห็นกับตานะครับอย่าเชื่อผมทั้งหมดนะฮะมาปุ๊บแล้วผมการันตีเลยว่าทุกคนจะต้องประทับใจ หนึ่งความสงบน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาที่สำคัญนะครับ ตัวน้ำตกสวยแล้วก็ จะถูกใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาไปตะลุยที่ไหน ค่อยมาติดตามกันต่อนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชม และก็ขออนุญาตลงเล่นน้ำก่อน เพราะว่าเดินขึ้นมาจากต้นทางนะครับ สถานที่จอดรถจนถึงตรงนี้เนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตร แต่ ห้าร้อย เมตรเนี่ยไม่ใช่ทางตรงนะ ต้องเดินลุยขึ้น เขามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเอาการเหมือนกันนะครับ โอเค ไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ กับอบจ.พาตะลุยสัปดาห์นี้ เย้ เย้ น้ำตกน้ำตกโดดน้ำกัน